สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษาเช่นเดิม แต่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ การกระทำและสถานการณ์ที่เป็นอันตราย และไม่เหมาะสมในเรื่องเพศเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ การกระทำของตนเองที่นำไปสู่อันตรายทางเพศนะครับ พฤติกรรม ที่นำไปสู่อันตรายทางเพศเนี่ยและพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายมีดังนี้ 1. การแต่งกายที่ล่อแหลมยั่วยุอารมณ์ทางเพศของเพศหญิง อาจทำให้เพศชายเนี่ยเกิดอารมณ์ ความต้องการทางเพศจึงพยายามหาโอกาสล่วงละเมิดทางเพศ เพราะฉะนั้นผู้หญิงนะครับก็ควรที่จะแต่งกายให้มิดชิดและเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 2 การแสดงกิริยาท่าทางสนใจเพศตรงข้ามอย่างเปิดเผยเป็นยังไงครับ เช่น การจับมือถือแขน ถูกเนื้อต้องตัว การพูดจา เกี้ยวพาราสีแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ ข้อที่ 3 การไว้วางใจเพศตรงข้าม หรืออยู่ในที่ลับตา2ต่อ2กับเพศตรงข้าม จะทำให้มีโอกาสจะถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ง่าย และเกิดการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นชายหญิง ก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ 4. การไปเที่ยวในเวลากลางคืน ทำให้มีโอกาสจะมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรได้อันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับ ข้อที่ 5 การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และการเสพสารเสพติดทำให้ขาดสติและขาดการยับยั้งชั่งใจ อันจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดก็ไม่ควรนะครับ เรามาดูข้อที่ 2 หัวข้อใหญ่เลยครับ การกระทำของบุคคลอื่นที่นำไปสู่อันตรายทางเพศเป็นยังไงนะครับ การกระทำของคนอื่นเนี่ยเราต้องระวังและปฏิเสธเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายทางเพศมีดังนี้ 2.1 การชักชวนพูดคุยด้วยท่าทีที่เป็นมิตร การกระทำอาจจะมาในรูปแบบของการถามเส้นทาง ขอให้ช่วยพาไปหน่อยได้ไหม ถามชื่อที่อยู่ ขอหมายเลขโทรศัพท์ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นการขอ ID Line เพราะฉะนั้นเมื่อรู้จักกันแล้วเนี่ยสนิทมากขึ้น ก็อาจจะซื้อของมาอยู่เสมอจนเราไว้วางใจหรือเชื่อใจ อันนี้ก็จะทำให้เราเสียรู้หรือทำให้หลอกลวงได้ง่ายนะครับ 2.2 การถูกขอร้องให้ปฏิบัติตามสัญญาในเรื่องต่างๆจากผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่ ทุกคนนะครับต้องควรระวังในการถูกขอร้อง ให้ปฏิบัติตามจากคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าหรือคนที่เราเกรงใจและเคารพ ซึ่งการขอร้องอาจจะมีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความคิดและดุลพินิจว่า เรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดีเรื่องไหนควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัตินะครับ ต่อมาดูข้อที่3กันครับ การเข้ามาจับเนื้อต้องตัว และการกอดจากผู้ใหญ่และรุ่นพี่ เรานะครับต้องรู้จักระมัดระวังตนเองไม่ให้คนที่รู้จักและไม่รู้จักซึ่งไม่ใช่พ่อแม่ หรือญาติมาโอบกอดหรือ ทำพฤติกรรมต่างๆที่ไม่ดีกับตัวเรานะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับKruTongนะครับก็ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องโดยมีด้วยกัน2ข้อข้อแรกKruTongก็ถามว่าถ้ามีคนแปลกหน้าชักชวนพูดคุยกับเรานักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรเราจะใช้คำพูดยังไงหรือการตอบโต้ยังไงครับข้อที่2นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกัน อันตรายทางเพศ อันนี้เมื่อกี้เราก็เรียนไปเบื้องต้นคร่าวๆเลยนะครับถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็ลองกลับไปฟังดูนะครับ สัปดาห์นี้KruTongก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้เรียนกันเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามKruTongด้วยนะครับและเราเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ